ສະບາຍດີเนาะ อ่า ลูกค้า แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมรับติดตามวิดีโอของเราเนาะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าถึงรถในจีนเนาะ มันติดบ่ได้เนาะ ไฟบ่มีไฟบ่มาเนาะ อ่า รถคันนี้หากะมาเมื่อกี้นี้เนาะ รถคันนี้ผ่านมาแล้วสามสางเนาะ เพราะว่ากรณีที่สิมาฮอดเฮาก็คือลูกค้าเอาไปแปลงร้านอื่นมาแล้วประมาณสองมื้อเนาะ แต่ว่าก็ยังบ่ได้เนาะ แปลงบ่ได้ รถไฟบ่มีเนาะ กรณีไฟบ่มีเนาะ เอ่อ ลูกค้าเพิ่นได้ไปเปลี่ยนก้อนไฟมาแล้วเนาะ เปลี่ยนยกชุดมาแล้วนี่ เปลี่ยนยกชุดมาแล้ว แต่ก็ไฟไฟก็ยังบ่มีคือเก่าเนาะ เปลี่ยนมาแล้วเนาะ ซึ่งก้อนไฟมันจะเป็นประมาณแบบนี้เนาะ เป็นแบบนี้แบบเดียวกัน แบบเดียวกันเนาะ เพราะว่าเพิ่นเปลี่ยนมาแล้ว ก้อนไฟนี่มันจะมีห้าสายเนาะ จะมีห้าสาย นี่เนาะ เหลือง ขาว เขียว ฟ้าขาว ดำแดง ซึ่งไฟแต่ละสายมันจะมีหน้าที่ของมันแบบใดเราจะมาเว้าถึงกันเลยเนาะ อ่า ตัวนี้จะมีเป็นไฟของพันเซอร์เนาะ มาจากก้อนนี้เนาะ ก้อนพันเซอร์เนาะ เด้ มันมาจากก้อนพันเซอร์เนาะ นี่คือก้อนไฟก้อนพันเซอร์ แล้วไฟสีเขียวเป็นสายดินเนาะ ซึ่งเราสิใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ เวลาเราเราใส่ก้อนไฟตัวนี้เข้าไปเนาะเราสิใส่เราสิต่อก็ได้เราบ่ต่อก็ได้ เพราะว่าดินนี่มันมีจากในโตมันอยู่แล้ว ในโครงของรถอยู่แล้ว มันจะมีอยู่แล้วเราอยากต่อก็อย่าก็ได้บ่อยากต่อเราก็ตัดถิ้มตัดออกแล้วก็ใส่เทปพันสายไฟเขียนไว้เนาะ เพื่อบ่ให้มันไป มันมีโอกาสได้มัดกับไฟกับหยังเนาะ ตัวนี้เป็นสายไฟก้อนสายไฟเนาะ ไฟขึ้นจากจักรเนาะ จากก้อนไฟตัวนี้ นี่เนาะ จากก้อนไฟตัวนี้มันจะมาต่อวางนี้เนาะ นี่ อ่า ตัวนี้จะมีหน้าที่แบบส่งไฟขึ้นไปเข้า ซี ดี ไอ เนาะ ไฟตัวนี้ ส่งไฟขึ้นไปเข้า ซี ดี ไอ เข้า ซี ดี ไอ ปุ๊บแล้วจะมาผ่านออก ผ่านจาก ซี ดี ไอ ออกมาใส่คอยสตาร์ทเนาะ ตัวนี้จะมีหน้าที่เข้า ซี ดี ไอ คือกันเนาะ ตัวนี้มันต้องเข้า ซี ดี ไอ เนาะ เพราะว่าถ้าตัวนี้ถ้าถ้าพันเซอร์ตัวนี้ตาย พันเซอร์ตัวนี้ตายเนาะ และไฟตัวนี้ก็เข้า ซี ดี ไอ ได้ แต่จะบ่มีไฟออกจาก ซี ดี ไอ ไปใส่คอยสตาร์ทเนาะ เพราะว่าถ้าตัวนี้ตายเนาะ กรณีตัวนี้ตัวนี้ลูกค้าทางช่างเพิ่นทางช่างคนที่เฮ็ดก่อนหน้านี้ได้เปลี่ยนมาแล้ว เปลี่ยนมาทุกอย่างแล้ว ลองมาทุกอย่างแล้ว แต่ก็ยังบ่ได้เนาะ รถยังติดบ่ได้ ແລ້ວມື້ນີ້ເຮົາຈະມາກວດເບິ່ງວ່າສາເຫດທີ່ມັນຕິດບໍ່ໄດ້ ມັນເປັນຫຍັງ ເປັນຍ້ອນຫຍັງ ໄຟຈຶ່ງບໍ່ມານີ້ເນາະ ຕົວນີ້ເຮົາຈະມາກວດເບິ່ງກັນເລີຍວ່າມັນເປັນຍ້ອນຫຍັງ ມັນເປັນຍ້ອນວ່າສາຍໄຟຂາດບໍ່ สายมันหลุดบ่ ตัวนี้เราก็กวดเบิ่งเบื้องต้นแล้ว ว่าไฟไฟสายไฟตัวนี้มาเนาะ ไฟแดงดำนี่ ไฟจากก้อนไฟนี่มันมาเนาะ ไฟสายไฟตัวนี้มา แต่ว่าบ่มีไฟออกจาก ซี ดี ไอ ไปใส่คอยสตาร์ทเนาะ จะบ่มีไฟตัวนั้นเนาะ เดี๋ยวเราจะกวดเบิ่งว่ามันเป็นย้อนหยังมันจังบ่มาเนาะ แต่ว่ากรณีนี้คือบุลังลูกค้าก็เปลี่ยนมาใหม่แล้วนี่เนาะ สร้างทั้งสร้างห้านที่ว่าเพิ่นแป้งก่อนหน้านี้เพิ่นเปลี่ยนมาแล้ว พอเพิ่นลองทุกอย่างแล้ว แต่ว่าไฟก็ยังบ่มีเนาะ ไฟก็ยังบ่มีเนาะ เพิ่นลองทุกอย่างแล้ว ตัดต่อทุกอย่างสายพื้นสายไฟตัดลองเบิดนี่เนาะ ประมาณนี้ลูกค้าเอามาให้เฮาสภาพนี้เลยเนาะ แล้วก็ยกเสื้อผ้ามาแบบบ่ได้ประกอบเนาะ อ๋อลูกค้าไปยันมาจากห้านเพิ่นมาไปเอามาก็สภาพนี้เลยเพิ่นตัดต่อมา ก็คือบ่เป็นหยังเนาะ สภาพนี้เฮาก็เฮาก็สามารถเฮ็ดได้ให้มัน ให้มันคืนสภาพเดิมได้เนาะ แล้วเฮาจะมากวดเบิ่งว่ามันเป็นย้อนสาเหตุหยังมันจึงติดบ่ได้เนาะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปเบิ่งกันว่ามันจะติดได้หรือบ่ได้ก็ว่ากันไปเนาะ แต่ว่ากรณีนี้เราจะบ่ได้กวดเบิ่งก้อนไฟนี่เนาะ เพราะว่ามันเป็นก้อนใหม่เนาะ เราจะบ่ได้กวดเบิ่ง ถ้าเป็นกรณีอีกแบบหนึ่งเนาะ ถ้าเป็นก้อนไฟเก่าเนาะที่ว่าบ่ยังบ่ได้เปลี่ยนมาแล้วยังบ่ได้แปลงเนาะ เราจะกวดเบิ่งอันดับแรกคือเรากวดเบิ่งไฟคือปึ๊บตัวนี้ ไฟตัวนี้มาปึ๊บเนาะ ไฟตัวนี้มาปึ๊บไปเข้า ซี ดี ไอ มาแล้ว ไฟก้อนไฟตัวนี้เนาะ เข้า ซี ดี ไอ แล้วปึ๊บ ไฟจาก ซี ดี ไอ บ่เข้าคอยสตาร์ท เราต้องนำเบิ่งก้อนตัวนี้เนาะ กรณีที่เป็นก้อนไฟเก่าเนาะ เราต้องนำเบิ่งก้อนตัวนี้ ต้องนำเบิ่งก้อนไฟตัวนี้เนาะ ว่าสายมันขาดในสายบอมันมันหลุดในสายบอถ้าบ่มีบ่อนขาดบ่หลุดก็คือเราต้องกวดเช็คตัวนี้อันดับแรก ต้องหาตัวนี้มาเปลี่ยนเนาะ บ่ว่าสิเป็นตัวเก่าตัวที่มันใช้งานได้หรือว่าตัวใหม่ก็ได้ เราต้องเอาลองเอาเอาตัวนี้มาเปลี่ยนมาใส่ลองเบิ่งอันดับแรกเนาะต้องกวดเบิ่งแนวนั้นก่อน แต่ว่ากรณีนี้เราจะบ่ได้กวดเพราะว่าลูกค้าเพิ่นเปลี่ยนมาแล้วเนาะ เพิ่นเปลี่ยนก้อนไฟใหม่มาแล้ว นี่เนาะ เพิ่นเปลี่ยนมาเรียบร้อย เพราะว่าก้อนใหม่เนาะแล้วมันก็ต้องใช้งานได้เราเราจะบ่ได้กวดตัวนี้ เราจะมากวดเบิ่งพวกสายไฟเนาะว่ามันเป็นแนวใดเนาะ เพราะว่าตามที่ข้อยเบิ่งแล้วนี่สายไฟมันขาดมันยังหลาย เพราะว่าตามที่ข้อยเบิ่งเขาเจ้าก็ตัดมาหลายเนาะ ตัดมาตัดนั่นตัดนี่มาลองตัดสายดอกสายดินมัดใส่เนาะ เพราะว่าช่างบางคนก็อาจสิบ่เข้าใจลึกซึ้งในการระบบไฟเนาะว่ามันเป็นอะไรข้อยก็บ่เก่งดอกแต่ว่าก็สิลองเบิ่งว่ามันสิได้บ่นะ ตามที่ข้อยเบิ่งเนี่ยก็คือ ຂ້ອຍຄິດໄວ້ນີ້ກໍຄືສາຍໄຟນີ້ມັນຂາດເບິດແລ້ວນີ້ເນາະ ນີ້ເນາະ ມັນແບບໝຸ່ນມີເບິດແລ້ວເນາະ ລູກຄ້າເພິ່ນເອົາໄປແປງມາຫຼາຍບ່ອນແລ້ວ ແຕ່ວ່າລົດເພິ່ນກໍຂີ່ບໍ່ສະດວກເນາະ ຂີ່ບໍ່ສະດວກ ขี่ระดับ ขี่ละมอด ฮ้อนระดับนี่สิประมาณนี้เนาะ เราจะมากวดเบิ่งว่ามันเป็นญ้อนหยัง กรณีนี้เนาะ เราจะบ่นำเบิ่งก่อนว่ามันเป็นญ้อน มันเป็นญ้อนตัวใด เราจะบ่นำเบิ่ง เราจะเอาสายไฟชุดใหม่เนาะ สายไฟนี้ เพราะว่าตามที่เรานำนี่มันต้องใช้เวลาโดนอยู่แล้ว เพราะว่าลูกค้าเพิ่นไปเฮ็ดมาหลายร้านแล้วมันช่างหลายคนก็เฮ็ดบ่คือกันเนาะ มันตัดต่อ บางคนก็ตัดต่อ บางคนก็เอาสายไฟตัวนี้โยงมาใส่พี่เลยบ่ขี้คร้านนำซั่นซี้นะ เพราะว่าสายไฟตัวนี้เว้าง่ายๆก็คือมันชุดนี้มันเละเบิดแล้ว เขาเจ้าเฮ็ดมาชุดนี้มันเละเบิดแล้ว ถ้าเราสินำคืนมันก็ใช้เวลาโดน ถ้านำก็นำได้ แต่มันสิใช้เวลาโดนกว่าเก่าเนาะ ก่อนสิได้เนาะ ตัวนี้เราสิเอาสายไฟชุดใหม่ของเรามาลองใส่เบิ่งว่ามันสิมีไฟขึ้นมาติดจักรได้บ่ เดี๋ยวเราไปลองเบิ่งกันเลยเนาะ นี่เนาะ ตัวนี้มันเป็นสายไฟใหม่เนาะ อ่า ตัวนี้เนาะ ชุดนี้เป็นเป็นสายไฟใหม่ สายไฟใหม่ของทางร้านเรานี่แหละเนาะ เราก็จะมาลองเอาสายไฟชุดนี้ชุดใหม่นี่เนาะ มาลองซุบเบิ่งแต่ละสายว่ามันเป็นแบบใดเนาะ เราจะมาซุบกันเลยเนาะว่ามันสิได้บ่สิมีไฟขึ้นมาเฮ็ดให้รถติดจักรได้บ่ ซึ่งตอนนี้รถมันติดจักรบ่ได้เนาะ ประมาณนี้เนาะ มันจะติดจักรบ่ได้ มันจะแนวใดก็บ่ได้แน่นอน เพราะว่าเราลองเบิ่งแล้ว เราทดสอบเบิ่งแล้ว มันบ่ได้ เดี๋ยวเราสิลองเบิ่งเอาตัวเอาตัวนี้เข้าเนาะ ว่ารถเป็นหยังมันจั่งติดจักรบ่ได้เนาะ เราจะลองให้ลูกค้าเอ่อ เอฟ ซี ของเราเบิ่งก่อนว่ามันสิเป็นหยังมันคือติดจักรบ่ได้จั่งซี้ แล้วก็สิลองเบิ่งว่าตัวที่ลูกค้าเขาไปเฮ็ดมาแล้วมันติดจักรบ่ได้นี่ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เราจะจับน็อตสองน็อตก่อนเนาะ เราจะเฮ็ดทดสอบทดลองเบิ่งว่ามันมีไฟบ่มีสร้างหลายคนก็หลายคิดความคิดเนาะ แต่ละคนก็เรียนมาบ่คือกันเนาะ เรียนรู้มาบ่คือกัน แต่ละบ่อนก็สอนบ่คือกันเนาะ มันก็จะอาจแตกต่างกัน นี่เนาะ ก้อนไฟตัวนี้ก็จะมีแบบเดียวกับของข้อยเนาะ ห้าสาย ซึ่งสายนี้เราจะบ่ใช้เนาะ สายเขียวเราจะตัดออกเลย เราจะบ่ใช้ เราจะใช้แต่สายเหลือง สายขาว ฟ้าขาว ดำแดงเท่านั้นเนาะ เราจะต่อตามเพิ่นเพิ่นตัดมาเนาะ จะต่อเพิ่นตัดมาแบบใดเราก็จะต่อแบบนั้น กรณีนี้ไผเบิ่งจบนี่ถ้าสามารถเอาไปแปลงเองได้เลยเนาะสามารถเอาไปเฮ็ดเองว่าเออมันเป็นแนวนี้แนวนี้มันสามารถเอาไปเฮ็ดได้เลยว่าเจ้าสามารถแปลงได้ สามารถเอาก้อนไฟไปใส่ได้ โดยที่เจ้าจะรู้ว่า มันเป็นหยังเป็นหยังเนาะเจ้าต้องเบิ่งชมคลิปให้จบเนาะ นี่เนาะสายดินตัวนี้เราจะบ่ใส่เนาะ สีเขียวนี่เราจะบ่ใส่ เราจะมากวดเบิ่งว่ามันจะมีไฟบ่ขึ้นมา กวดเบิ่งแบบใดลูกค้าหลายคนก็อาจจะบ่เข้าใจเนาะ หรือว่า เอฟ ซี หลายคนเราอาจจะบ่เข้าใจเราจะกวดเบิ่งแบบใด เราจะเอาสายไฟเนาะตัวที่ทิ่มแล้วหรือว่าแบบใดก็ได้ ประมาณนี้เนาะ สายไฟประมาณนี้เราจะตัดหัวตัดท้ายเนาะ นี่ ตัวนี้ซึ่งคอยได้ตัดรองมาแล้วก่อนหน้าที่จะมาอัดคลิปเนาะ ว่ามันบ่มีไฟแท้เนาะ นี่เนาะ เราจะมากวดเบิ่งว่ามันจะมีไฟบ่มีเดี๋ยวจะมายันให้เบิ่งว่ามันสิมีไฟบ่เนาะ ตัวนี้อาจจะบ่เห็นเนาะว่ามันพอมันไกลเนี่ยเนาะ ยันยากนิดหนึ่งเนาะเพราะว่ามันใส่หัวเทียนอย่างอันมันแห้งเนาะ เราจะเอาหัวเทียนออก เดี๋ยวมันสิ สิได้ยันง่ายขึ้นเนาะ ตัวนี้มันมีไฟเนาะอ่า เอฟ ซี อาจจะบ่เห็นหรือว่าลูกค้าอาจจะบ่เห็นเพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะ ตัวนี้มีไฟขึ้นมาแล้วเราจะซูบเข้า สายนี้ สายเดิมของมันเนาะ เราจะซูบเข้าตัวนี้ ซูบปึ๊บเข้าไป เราก็จะมากวดเบิ่งว่า มันมานี่มันมีไฟบ่ ตัวนี้มีแล้วเนาะ มีไฟแล้ว แต่ว่าเราต้องต่อสายดิน เพราะบ่มีสายดินจะบ่ได้เนาะต้องใส่สายดิน ตัวนี้เป็นปลั๊กเข้ากับ ซี ดี ไอ เนี่ย ນີ້ກໍຄື ซี ດີ ໄອ ເນາະ ຕົວນີ້ເປັນ ซี ດີ ໄອ หาปลั๊ก มันจะมีสี่กับห้าเนาะ ซี ดี ไอ พวกรถเวฟรถหยังก็ตามเนาะ ถ้าเป็นเว็บถ้าเป็นเว็บไทยนะจะมีแต่ห้าเนาะจะบ่มีสี่ถ้าเป็นเว็บจีนจะมีสี่กับห้า ซึ่งเขาต้องต่อสายมันให้ถึกให้ตรงกันเนาะ มันจังสิใช้งานได้ เสียบปลั๊กเข้าไปปึ๊บ ตัวนี้สายดินเนาะเขาต้องต่อดินก่อน ต่อจากไสก็ได้เพราะว่าอยู่ในโครงมันมีดินอยู่แล้ว เราต้องลองยันเบิ่งว่ามีไฟบ่ นี่เนาะ กรณีนั้นนี่มันบ่มีไฟนั่น ซึ่งมันบ่มีไฟเนาะ บ่มีไฟเฮ็ดให้รถมันจะติดจักรได้เนาะ กรณีบ่มีไฟ แล้วบัดนี้เราสิลองเอา เอาสูตรไฟตัวใหม่ สูตรไฟตัวใหม่ตัวนี้เนาะ มาลองซุบเบิ่งตามสายแต่ละสาย ตัวนี้เป็นปลั๊กของมันเนาะมันจะมีปลั๊กเขาบ่ต้องต่อก็ได้เพราะมันเป็นปลั๊กไฟใหม่เนาะ ตัวนี้เขาอยากไล่ไล่คืนก็ได้แต่ว่า กรณีที่เขามาไล่แล้วก็มามาคิด ค่าแรงของเราเนาะ คิดค่าแรงของเรากับ กับเอ่อมาไล่คืนมากวดเช็คคืนนำคืนเนาะ กับซื้อตัวใหม่ใส่ให้ลูกค้าเลยมันจะดีกว่าเราไปไล่ไปนำมันจะเสียเวลาเนาะเพราะเราไล่ราคาใกล้ๆเคียงกันเนาะ ซื้อใส่ตัวใหม่ดีกว่าเอาตัวเก่ายกออกไปเลยเนาะ ซึ่งใช้ตัวเก่านี่ถ้าลูกค้าบ่เอากลับเมื่อเราก็สามารถเก็บไว้ใช้งานต่อตัวนั้นตัวนี้ได้ตัวใดที่มันยังใช้งานได้เนาะ สายตัวใหม่เราก็จะใส่ไป เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยว่ามันสิใช้งานได้บ่ ตัวนี้เป็นปลั๊กกระแจเนาะ ปลั๊กกระแจ ปลั๊กกระแจจะมีสายเขียว แดงดำ ดำขาว สายแต่ละสายจะมี การใช้งานแตกต่างกันไปเนาะ มีหน้าที่ก็คือแตกต่างกัน แดงเป็นสายไฟเข่าเนาะสายไฟสายไฟแดงมาจากแผ่นสากแล้วก็หม้อไฟเนาะตัวแดงเนาะ มาจากแผ่นสากแล้วก็หม้อไฟ ตัวดำ ซึ่งซึ่งแผ่นสากหม้อไฟมันจะ ขึ้นมาจากจักร ขึ้นมาจากก้อนไฟเนาะแล้วจะมาเข้าแผ่นสาก ตัวนี้เอ่อจานไฟนี่กับ จานไฟกับมัดไฟเอ่อกับก้อนไฟตานี่เนาะ กับก้อนตัวนี้เนาะ ก้อนตัวนี้ มันจะเป็นทำทำหน้าที่ ทำหน้าที่ผลิตไฟเนาะ นี่เนาะ ทำหน้าที่ผลิตไฟ ก็คือเอ่อเขาบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องปั่นไฟอะไรเนาะ ทำหน้าที่ผลิตไฟออกมาใส่แผ่นสากเนาะ แผ่นสากตัวนี้ตัวนี้เนาะ ออกมาใส่แผ่นสากก็คือแผ่นสากจะจ่ายไฟ แผ่นสากจะจ่ายไฟออกมาใส่ หม้อไฟเนาะออกมาใส่หม้อไฟแล้วก็ผ่านหม้อไฟออกมามาเข้ากระแจเนาะ มาเข้ากระแจ มาเข้ากระแจถ้าว่า อีกแบบหนึ่งเนาะมันจะมีอีกแบบหนึ่ง ถ้าแผ่นฉาก บ่ทำงานหรือว่าก้อนไฟบ่ทำงาน รถเฮาก็จะบ่จะบ่เก็บไฟจะติดได้ขี่ได้แต่ว่าไฟตาไฟ เลี้ยวไฟท้ายจะบ่หุ่งเนาะ จะติดได้ขี่ได้เพราะว่าระบบไฟมันมันแยกกันคือระบบติดจักรกับระบบไฟตามันต่างกันเนาะมันแยกกันมันบ่ได้ใช้แบบเดียวกันเนาะบ่ได้ใช้ก้อนเดียวกันมันใช้คนละก้อนเนาะ กรณีนี้เนาะ อ่า ซึ่งก้อนเอ่อสายไฟตัวนี้เป็นสายไฟสายไฟแดงเป็นสายไฟขึ้นมาจากแผ่นสากเนาะ เป็นสายไฟที่ไฟมันปั่นมาเลยเนาะ ตัวดำนี่จะเป็นสายไฟออกจากกระเจเนาะถ้าเขาซุบกระเจเข้าไปปุ๊บเขาเปิด ไฟมันจะจ่ายออกมาจากสายดำนี่แล้วไปเข้าตามสายต่างๆที่มันที่ ที่เอาไปใส่งานคือจากสายดำนี่เนาะ บ่ว่าสิเป็นแบบใด อ่า ไฟยังกระยาเนาะที่ว่าสายดำนี่มันสิจ่ายไฟออกไปปุ๊บ สายอื่นจะต่อจะต่อไฟจากสายดำเนาะตัวที่มันใส่งานเป็นไฟเนาะ จะต่อไฟออกจากสายดำจะ มันจะสายดำมันไปสายเดียวกับกระแมนอยู่แต่ว่าเวลามันเข้ามาอยู่ในนี่บอลกระเจ้าเคียนนี่เนาะ บอลโรงงานเพิ่นเคียนมานี่มันจะ มันสมมติว่าแบบนี้เนาะไปสายเดียวแต่ว่ามันไปแยกออกหลายสายเนาะประมาณแบบ สมมติว่ามันไปสายหนึ่งมันไปมันไปต่อเอาอีกประมาณห้าสายแล้วแยกไปใส่ไฟมันจังซี่นะแยกไปใส่ คนละบอน ไปใส่ไฟตาบอไปใส่ไฟท้ายบอจังซี่นะประมาณนี้เนาะ สีเขียวนี่ก็คือเป็นไฟ เป็น ไฟดินเนาะเป็นสายดิน ซึ่งมันจะ ทุกรุ่นจะเป็นสีเขียวสายดินยกเว้นยามาฮ่าเนาะ ยามาฮ่าพวกพีโน่พวกหยังจะเป็นสีดำเนาะเพราะว่าสร้างหลายคนเข้าใจผิดไล่ไฟบ่เป็นก็คือ แบบลงสายเนาะเจ้าเคยเห็นแต่ สายเจ้าเคยฮู้แต่ว่าสายดินนี่เป็นสีเขียวแต่ว่าไปไปเป็นฟีโน่นี่มันจะแตกต่างมันจะตรงกันข้ามเลยเนาะฟีโน่ เพราะว่าฟีโน่มันจะตรงกันข้ามก็บ่เข้าใจว่าเจ้าเฮ็ดมาหยังเนาะ ตัวนี้เป็นสายไฟมอดไฟไฟมอดจักเนาะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ ตัวนี้มันจะขึ้นมานี่มันมีไฟอยู่แล้วอ่ามันจะมีไฟของมันอยู่แล้ว เวลาเฮามอดจากเป็นหยังมันจังมอดเวลาเวลาเฮาปิดกระแจปุ๊บดินมันจะแล่นเข้าไปสู่สายนี่เนาะ สายดำดำขาวนี่ มันก็จะกลายเป็นมอดทันทีเลยเนาะมันจะมอดปุ๊บเลย หรือว่าถ้าเฮาบ่มีกระแจเฮาก็ตัดสายนี่เนาะเฮาจะเฮ็ดสายมอดตัดสายดำขาวนี่ สายนี้ ไปจุเข้ากับโครงเนาะ จะจุเข้าโครงจุเข้าบางใดก็ได้มันจะมอดทันทีเลย แล้วมันนี้คลิปนี้อาจจะบ่ได้อธิบายหลายปานใด แต่เฮาเพราะว่าเฮาจะมาลองเบิ่งว่าเป็นหยังรถมันจังสาเหตุมันจังติดจักบ่ได้เนาะเพราะว่าตอนนี้ข่อยสงสัยว่า ไฟมันนี่มันมันต่อตัดต่อมาหลายเกินไปแลสายไฟมันสับสนกันเนาะเพราะว่าสร้างหลายคนมันเฮ็ดบ่คือกันแหละมันไปลงไฟลงโค้งแน่ดินบ่พอแน่ซั่นสิมันก็เลยเฮ็ดให้ไฟออกจาก ซี ดี ไอ นี่บ่มีเนาะ ซึ่งเฮาสินำนี่เฮาก็นำได้แต่ว่ามันใช้เวลาโดนเนาะเฮาก็บ่ฮู้อีกว่ามันไปเป็นหวังใดเฮาต้องนำเบิดคันจังซี่ บางคันเบิดมือก็บ่แล้วแต่ว่าเฮาเฮ็ดแบบนี้มันแล้วไวเนาะเฮาต้องเฮาต้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ ว่ามันสิเป็นแบบแบบใดเนาะมาเบิ่งกันเลยเนาะ ตัวนี้ใช้กระแจต่อเข้ากระแจเนาะ ปึ๊บเข้ากระแจนี้ ตัวนี้เป็นดินต่อเข้าโค้ง ต่อเข้าโค้ง นี่เนาะเป็นสายดินเขาจะต่อเข้าโค้ง ซึ่งโค้งต่อเขาในใจก็ได้แต่ว่าอันนี้มันมีจุดของมันเขาจะต่อเขาจุดมันก็ได้ต่อเออว่าต่อบอนใดก็ได้ บ่มีปัญหาขอแต่ต่อในโค้งเท่านั้น ถึงมันจะใช้งานได้เบิดเนาะ ตัวนี้เป็นสายออกจาก ซี ดี ไอ นี่คือ ซี ดี ไอ เนาะ ไฟจากก้อนไฟจะเข้า สีดำแดงนี่จะขึ้นมาจากก้อนไฟมาเข้า ซี ดี ไอ ซี ดี ไอ จะ ผลิตกระแสไฟออกมาเข้าสู่ อัน ตัวนี้เนาะ คอยสตาร์ท ลงลงลืมเลยสั่งกันได้ นี่เนาะเขาจะต่อเขาสายไฟคอยสตาร์ทเลยเนาะ ปึ๊บต่อเข้าไปแล้ว ทีนี้เราก็จะมาต่อมันจะมีสายอีก นี่คือสายไฟเข้าแผ่นสากเนาะ เขาจะต่อเข้าแผ่นสากปึ๊บ ตัวเก่าเขาจะถอดออกเนาะ เขาจะเอาเข้าแผ่นสาก ตัวนี้เขาจะซุกเข้าแผ่นสากเลย กรณีนี้เราเฮ็ดทดลองก่อนเนาะมันได้เราจังต่อเก็บงานเก็บรายละเอียดเนาะนี่เนาะสายของมันมีจากสายเนาะซึ่งสายไฟใหม่ของเรามันจะมีสี่สายเนาะนี่เนาะหนึ่งหนึ่งเหลืองสองฟ้าฟ้าขาวสามขาวสี่ดำแดงมันจะต่อเขาสี่สายสายดินตัวนี้เขาจะตัดทิ่มเลยเนาะคือที่เราอธิบายตัดทิ่มบ่ใช้งานเพราะว่ามันมีไฟในโครงมันอยู่แล้วนี่เนาะต่อเข้าให้มันตรงที่ทุกสายเนาะตรงทุกสายแบบสายเดิมๆมาเลยเนาะสีขาวก็ต่อเข้ากับสีขาวเนาะสีเหลืองก็ต่อเข้ากับสีเหลืองเนาะสีแดงก็ต่อเข้ากับสีนั่นเนาะฟ้าขาวต่อกับฟ้าขาวเหลืองต่อกับเหลืองกรณีนี้สายใหม่บ่มีสายดินเนาะบ่มีสายเขียวเนาะเราก็ต่อแต่สี่สายได้เพราะไฟมันมาจากโค้งอยู่แล้วเนาะถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นเนาะที่ลองเบิ่งอันนี้เรายังบ่ได้ลองมันก่อนนะเราจะมาลองเบิ่งพร้อมกันกับ เอฟ ซี แล้วก็ลูกค้าทุกคนที่กำลังรับชมอยู่เนาะเราจะมาลองเบิ่งพร้อมกันเลยเรายังบ่ได้ลองเบิ่งว่ามันเป็นอะไรมันใช้งานได้บ่ตัวนี้ต้องลองเบิ่งมาลองพร้อมกันเนาะแล้วบัดทีนี้เราเราจะมากวดเบิ่งไฟนี่ก่อนเนาะเราใส่เรียบร้อยแล้วประมาณนี้เนาะอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งหาสายไฟก่อนนี่เนาะใส่สายไฟแบบที่เราใส่เมื่อกี้นี้ตัวนี้เป็นคลิปรายละเอียดเนาะที่ว่าก็สิยาวแหน่หน่อยหนึ่งเพราะว่าเราเฮ็ดเป็นรายละเอียดให้ให้เข้าใจนำกันเลยว่าถ้าเบิ่งจบแล้วจะสามารถเอาไปใช้งานได้ไปเฮ็ดเองได้เนาะ เอฟ ซี ทั้ง เอฟ ซี ที่อยากเฮ็ดรถบ่อยากอิหยังเองบ่ประมาณนี้นะบ่อยากเข้าหาห้านบ่อยากเข้าหาช่างก็สามารถเฮ็ดได้เนาะแต่ว่าทางที่ดีก็เข้าหาช่างดีกว่าเพราะว่าเราบ่ได้เรียนมาโดยตรงเราบ่มีพื้นฐานเนาะเราก็สิเฮ็ดได้อยู่ตามเบิ่งตามคลิปแต่ว่าเอาแท้ๆก็ต้องเข้าหาช่างเนาะนี่เนาะซึ่งมันมีไฟเนาะเห็นบ่เนาะมันสิมีไฟแตกตับๆเลยเนาะเด้ มีไฟเนาะมันมีไฟเนาะเราจะลองเบิ่งว่ามันสิมีไฟแบบใด ตัวนี้มีไฟแล้วเนาะ บัดนี้เราสิมาลองเบิ่งจาก คอยสตาร์ทเนาะ นี่เนาะ มีไฟบ่ ตัวนี้ก็มีไฟเนาะ ลูกค้าอาจจะเห็นหรือบ่เห็นก็ได้เพราะว่ามันอยาก มันก็สิบ่ใหญ่ปานใดเนาะ สิลองมาติดจักเบิ่งเนาะว่ามันสิได้บ่ได้ ตัวนี้รถลูกค้าสิรวมหน่อยเนาะ อ่าลืมบอกอีกอย่างหนึ่งเนาะลูกค้าเพิ่นบ่เพิ่นบ่อยากเฮ็ดชุดเทิงใหม่เพราะเพิ่นยังบ่มีเงินหลาย ทางร้านเพิ่นเฮ็ด ทางร้านที่ว่าเพิ่นเฮ็ดมาน่ะเพิ่นแนะนำแล้วเพิ่นว่า มันอาจจะเป็นนำพวก ชุดเทิง มันจึงเฮ็ดให้บ่ติดอย่างงี้ทางร้านเพราะว่า บัดทีนี้ลูกค้าเพิ่นมาปรึกษาข้อยเพิ่นก็เลยถามข้อยว่า เพิ่นมื้อน่ะเพิ่นมาเติมลมมีรถอีกคันหนึ่งเนาะเพิ่นถามข้อยว่าช่างรถข้อยเป็นจั่งใดรถไหน เวลาข้อยข้อยไปแปลงร้านอื่นเขาเจ้าว่าแปลงแล้วตอนนี้ยังอยู่ร้านเพิ่นแต่ว่า แปลงมาแล้วแต่ว่ามันติดบ่ได้ ไฟบ่มีแต่ว่า เพิ่นอธิบายให้ข้อยฟังเนาะทางช่างเพิ่นบอกให้แนะนำให้เฮ็ดเฮ็ดเครื่องใหม่เนาะผ่าเครื่องใหม่ผิดเครื่องใหม่เบิดเบิดเลยมันจั่งสิได้ แต่มื้อนี้ที่นี่ลูกค้าเพิ่นมาปรึกษาข้อยมาเว้านำข้อยข้อยก็เลยแนะนำลูกค้าไว้ว่า กรณีรถบ่มีไฟ ถึงเจ้าสิฟิตฟิตเครื่องใหม่เจ้าสิเฮ็ดลูกใหม่เจ้าสิไปอัดก้านใหม่ไปเข้าโรงกลึงแบบใดก็แล้วแต่เจ้ารถจะติดบ่ได้คือเก่าเพราะว่ารถมันบ่มีไฟเนาะมันจะติดบ่ได้ เจ้าจะใส่ลูกน้อยลูกใหญ่ส่ำใดแฮงอัดจากส่ำใดก็อย่ามันจะติดบ่ได้เนาะข้อยก็เลยบอกแนะนำลูกค้าว่า ให้ลูกค้าเอามาลองเบิ่งก่อน ถ้าว่ามันเป็นคือทางร้านเพิ่นเว้าก็จั่งเฮ็ด ถ้ามันบ่เป็นก็คือ จั่งเราจั่งเบิ่งว่ามันเป็นนำตัวใดแต่กรณีนี้ข้อยรู้อยู่แล้วว่ามันบ่เป็นมันต้องเป็นที่พวกสายฟืนสายไฟอยู่แล้วข้อยก็เลยให้ลูกค้าเอามาเนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองติดกันเลย ตัวนี้รถติดได้เนาะ ถือว่าคลิปนี้ก็ ประสบผลสำเร็จเนาะ กรณีนี้ เป็นอยู่ที่สุดสายไฟเนาะก็คือสุดสายไฟมันคือข่อยเว้าเนาะมันแบบ มันผ่านลายมือมาลายมือสร้างมาแล้วเนาะ ผ่านลายมือช่างมาหลายคนก็ตัดต่อ ตัดต่อใหม่ประมาณนี้เนาะ ตัดต่อใหม่หลายคนนี่เนาะ ประมาณนี้ตัดต่อหยังหลายอย่างเนาะลูกค้าแต่ว่าเพราะว่ารอบเบิ่งก็รอบรถเนาะเรื่องนี้มันก็สิพยงพยางไปเบิดเลยเนาะเพราะว่าเขาตัดอิหยังอิหยังช่างหลายคนเพราะว่าคือข้อยเว้าอะแหละสองสามห้านที่ลูกค้าเพิ่นเอาไปแต่มันก็ยังบ่ใช้ใช้งานบ่ได้เพราะว่ารถเพิ่นขี่บ่ปกติขี่ระดับขี่ระดับตอนนี้รถลูกค้าจะรวมเนาะนี่เนาะซึ่งทางห้านอีกห้านหนึ่งเพิ่นก็เว้าถูกว่ารถรวมรถมันอาจรวมแล้วมันก็เฮ็ดให้รถติดบ่ได้ซึ่งข้อยบอกว่ามันบ่เกี่ยวบอกได้เลยว่ามันบ่เกี่ยวกับระบบรถรวมเนาะเพราะว่าแฮงอัดมันยังแฮงอยู่รถมันสามารถติดจักรได้แต่ว่าไฟบ่มีถึงเจ้าสิฟิตเครื่องใหม่หยังก็อย่ารถจะติดบ่ได้เนาะประมาณนี้เนาะนี่คือสูตรไฟใหม่ใส่ซุปเข้าไปเนาะอันนี้อันนี้พวกพวกนี้เป็นระบบไฟตาเนาะไฟตาไฟไฟเกียร์เนาะตัวนี้เขายังยังบ่ได้ซุปเขาจะซุปแต่ตัวที่สำคัญสำคัญก็คือต่อสายไฟจักรขึ้นใส่ตามสายเนาะแล้วก็ใส่สายแผ่นสากเนาะตัวนี้เนาะสายแผ่นสากแล้วก็ ซี ดี ไอ เนาะนี่คือ ซี ดี ไอ นี่เนาะนี่คือคอยสตาร์ทเนาะตัวนี้ตัวนี้เราลูกค้าสิควันเนาะเพราะว่ารถรวมเนาะแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากเห็นให้มันเซาควันก็ได้ก็คือเราต้องฟิตฟิตสุดเทิงใหม่เนาะเอาตัวนี้ไปเข้าโฮงกึ่งเนาะไปควนใหม่แล้วก็เปลี่ยนพวกโซน้อยพวกสุปั๊บใหม่เปลี่ยนลีนใหม่เปลี่ยนช่วงใหม่ก็จบตัวนี้ก็บ่ควันเนาะใช้งานปกติทุกอย่างเนาะอ่าตัวนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ